สรุปตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ฝากทางกลุ่มไปประชุมนะพี่นะ คุณต่ายฝากประชุมว่าโอเคกับไม่โอเค แล้วก็วางแผนดีไซน์ก็คือว่าขอเป็นซองฟอยล์ทั้งหมด ซองฟอยล์ปิดทึบ แต่ไม่ต้องออกแบบอะไรมากครับ เอาแบบนี้
ค่ะ
อันนี้ไปวัดขนาดแล้วก็ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีขนาดเดี๋ยวดูลองไป search ดูปริมาณ
ไอ้ วัดขนาดนะ แล้วก็สิบสิบกรัม แล้วก็ทำซองฟอยล์นะครับ ใส่กับถุงที่บอกก็คือซองซิป
สูงสูงสองซิปค่ะ
อ่าซองซิปสูงนะครับ แล้วก็ใส่ไปสิบซองได้ ไม่เอาแบบนี้นะ แบบนี้แพง แต่แบบแบบนี้ดูดีไหมดูดี ใช่เข้าใจครับ แต่ว่าผมมองว่าเอาแบบนั้น
เราเราจะใช้แบบซองซองซิปแต่ใช้แปะพลาสเตอร์เอ้ยแปะสติกเกอร์เป็นแผ่น
ซองซิปบัตรสติกเกอร์ใช่ไหม
หาไหมคะ
มั่นใจเหรอ สวยเหรอ
ก็สวยอยู่แต่ว่าถ้าถ้าเราจ้างแบบเนี้ย
หา
เดี๋ยวหนูให้อาจารย์เดี๋ยวหนูจะให้อาจารย์ดู
ถ้าเขาเห็นโรงงาน แล้วของ
หูกงานงานบ้านขนาดนั้นเดี๋ยวงานนั้น ทำในแอปนะ
อืมคือว่าก็ บอกแล้วก็ ผมไม่ม่วงส้มอ่ะม่วงส้มมาเลยเนอะ ลูกตำม่วงเนาะ ตำ
มีลูกร้อง
พริกจิ้มกับผงตอนมาค่ะล่ำ เจียมถ้าพี่ร้อยเห็นกาแฟก็
นี่ นักกันน้องกันเลย
ซักซักซักกาแฟ ค่อยเองอ่ะ อืมในรถ
แต่ที่นี่ก็น่านอนนะ เย็นไหม
หนาว หนาวมาก
หนาวมากเลย โอ้เยอะแยะในรถ เอาอะไรอ่ะ
อาจารย์รู้ไหมว่าหนูไปวิ่งแก๊ปที่เชียงใหม่หนูนอนในรถสามเดือนนอนตามปั๊ม
ทำไมมันขนาดนั้น
จน
ไม่มีหนูไปผจญภัย ไปคนเดียวด้วยหนู
โอ้ตรงนั้นสวย
ครั้งแรก ที่โคมันเหมือนเราก้าวขามาในผู้หญิง จะไปอยู่
เราเป็น
ได้ สามเดือนถึงไปหาที่เช่าค่ะ
อ๋อ เออเบื้องต้นอย่างนี้ก็ได้ครับ
ซองแบบนี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเอาให้ก็ประมาณนี้แหละ
กันแสงกันแดด
แต่ซองเล็กกว่านี้ไง หรือว่า
มีสั้นกว่านี้เห็น
อันนี้ต้นทุน
หรือ
น้อยใช่ไหมอาจารย์คือสั้นกว่านี้อีกนิด
ซองตัวไหนนี่เธอ เขาไปซื้อ แต่ที่จริงถ้าเขาสั่งเป็นมาเยอะๆได้
ต้นทุนอันอันนี้ซองอยู่เจ็ดบาทเจ็ดถึงแปดบาท
น่าจะแพง
ซองนี่นะ เจ็ดถึงแปดบาท
อ๋อสั้นกว่านี้เห็นน้อย
น่าจะหาถูกกว่านี้ได้นะ
แม่นแม่นเพราะเขาซื้อเป็นราคาที่เขามาขายปี
สักห้าบาท สี่ห้าบาท
แต่ถ้าเขาไปซื้อที่จุดปีเขาน่าจะ
ไอ้นี่เบื้องต้นเนาะใช่ไหมแต่ว่าไอ้นี่ต้องใส่เป็นซองอย่างนั้นเนาะ
ซองเล็กกว่านี้
ซองเออ แต่ว่าใส่เป็นซองอ่า อันเนี้ยออกแบบต้องออกแบบติดนะ อย่าใช้สติกเกอร์
ค่ะ
ทำได้ใช่ไหม
เป็นเป็น
หมายถึงติดยังไงคะ
อยากอยากใช้อยากใช้แบบนี้ทำได้ไหม
อ๋อให้ติดมากับซองเหรอคะ
เป็นออกแบบอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย
เอาแบบอย่างนี้เลย
อ๋อเป็นสกรีนติดมาเลย
สกรีนติด
ไหวไหม ไหวไหม
แพงไหมแม่อาจารย์รู้แหล่งไหมอ่ะ
ก็แพงอยู่นะอาจารย์เดี๋ยวต้องต้อง
แพงแต่มันต้องเยอะ
อาจารย์มี
ต้อง
เออ
แนะนำไหมอ่ะ
มันดู
ไม่ไม่มันเยอะมันต้องใช้ปริมาณเยอะยังยังไม่คุ้ม
เขาต้องไปซื้ออาจารย์
ถ้า
เราก็หางบได้อยู่นะ
ถ้า ถ้าสั่งสั่งสั่งพิมพ์อะสั่งปริ้นอะมันก็ต้องใส่ถ้าถ้าสั่งน้อยมันก็จะแพงประมาณซองหนึ่งสองบาทถึงสามบาท
ตัวนี้นะ
ค่ะ สองถึงสามบาทแต่ถ้า ถ้าเยอะอะมันเป็นพันขึ้นอะมันก็ไม่ไหวเรายังไม่มีตลาดตรงนั้นไงอาจารย์เหมือนกับถ้าเราสั่งปลีกมาหรือว่าณตอนนั้นที่ที่หนูเคยดูในเพจนะ
ก็ถ้าเราจะทำจริงๆมันก็จำเป็นต้อง
ถ้าจะประมาณปริมาณเยอะๆซองประมาณสองบาท
เราก็ต้องสั่งนักๆอยู่แล้ว
บาทถึงสองบาท
เอาอย่างนี้
ถ้าเราไปทดสอบ
คำนวณดูก่อน
ค่ะเดี๋ยวไปไล่ดูไปไปเช็คในราคาดูว่ามันยังไง
แล้วก็อ่ะคำนวณดูก่อนเราคำนวณดูเดี๋ยวลองคำนวณดูว่าไหวไหมสองบาทบวกไอเนี่ยแล้วขายสิบบาทเนี่ยแล้วเราได้กำไรเท่าไหร่ คือเอางี้
ต้นทุน
ต้นสิบบาทนะผมบอกไว้ต้นทุนนะผมบอกทุกเจ้า ถ้าขายสิบบาทต้นทุนไม่ควรเกินห้าบาทรวม
อืม รวม
ทั้งซองทั้งทั้งแพ็กเกจ
เพื่อจะส่งแปดบาทขายสิบบาท
รวม รวมต้น
เพื่อจะส่งแปดบาทขายสิบบาทถ้าเป็นหน่วยถ้าเป็นร้านปลีก
ใช่ใช่
เพื่อจะได้กำไรสามบาท ไม่ควรเกินห้าบาท รวมทุกอย่างแล้ว รวมวัตถุดิบ ต้นทุนไม่เคยควร ไม่ควรเกินห้าบาท เพื่อจะส่งแปดบาทได้ แปดถ้าคือแปดก็คือคือสิบบาทก็คือแปดสิบบาทนะส่งแปดสิบเพื่อให้เขาขายร้อยอะนะ
ร้อยหนึ่ง
ถูกไหม
อันใช่มันต้องคิดทั้งราคาปลีกราคาส่ง
ไอ อันนี้คือปลีกก่อน อันนี้คือปลีกอันนี้คือร้านค้า ส่งเพื่อให้
เดี๋ยวมาคุยด้วยกัน
อันนี้ช่องทางการขายแล้วนะ อะไรนะ
เซลลไงเซลลจะรู้
เซลล์อะเซลล์อะเซลล์จะรู้อะนี่เราก็เป็นเซลล์เก่าอะเราเซลล์เราเซลล์ย่อยด้วยอะ เซลล์แบบร้านค้าปลีกเลยอะ
อันอันนี้ไม่มีปลีกเลยเป็นราคาส่งเลย
เอออันนี้
เพราะราคาส่งอ่ะมันจะต้องถูก
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
ถูกปุ๊บอาจารย์บอกใจเย็น
ขาย ปลีกสิบบาท สิบบาท เพราะฉะนั้นเราจะต้องส่งถึงร้านค้าปลีกย่อยที่สุดคือแปดบาท ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแต่ราคาส่งมันจะต่ำกว่านั้นราคาส่งนั่นหมายความว่าเราอาจจะส่งอยู่ที่ หกสิบห้าบาทหรือเจ็ดสิบบาท ถูกไหมครับเจ็ดบาท ราคาส่งอาจจะอยู่ที่เจ็ดบาท ราคาส่งยี่ปัวนะ อ่าเราพูดถึงร้านยี่ปัวแล้วใช่ไหม <laughs> ยี่ปัวเจ็ดบาท
มันต้องสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมโอเค
เจ็ดบาทเพราะฉะนั้นเขาก็ได้กำไรสิบบาทแน่นอนคือยี่ปัวห้าบาทสิบบาทเขาเอาแล้ว ถูกไหม ถูกไหมถูกไหมต้องถูกไหมก่อนต้องถามถามเซลล์เก่า แล้วก็เพราะฉะนั้นเจ็ดหกหกหกบาทห้าสิบถึงเจ็ดบาท ไม่เกินส่งนะ ส่งแบบส่งแพ็คๆส่งว่าเขาซื้อเยอะโอ้หาตลาดได้ ส่งร้านยี่ปัวได้ นี่ผมคิดถึงร้านยี่ปัวให้ทางนี้แล้วนะ ร้านมินิมาร์ทยี่ปัวแมคโครโลตัสบิ๊กซีเซเว่นนั่นหมายผมผมคิดภาพรวมมาแล้วนะ อย่าไปขออย.ได้นี่เขาได้ทุกอย่างเลยนะ จะบอกให้ เออ ถ้าเขาขายอย.นี่ เดี๋ยวผมไปเปิดหน่วยรถให้เนี่ย <laughs> เก่งหน่วยรถ
ไปเลยอาจารย์ไปเลย มีมีถ้าถ้ามีตลาดอะทำเลยเพราะตอนเนี้ยคือคือจะทำอะเราก็ต้องมองว่าตลาดเราตรงสู่ตรงไหนไปยังไง
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวก่อน เพราะฉะนั้นนี่คือแน่นอนเขาเรียกว่าอะไรนะ TikTok ออนไลน์ก็ได้ โอ้ขายง่ายเลยถ้าออนไลน์ ต้องสี่เหลี่ยม ก็คือส่งเป็นแพ็คแบบนี้ก็ได้ ส่งเป็นย่อยก็ได้ ส่งเป็นเยอะๆก็ได้อีกโอ้มันได้ทั้งหลายช่องทาง นี่คือ TikTok
ไลฟ์สดเหรอ
เนี่ยอันนี้มือออนไลน์นี่ไลฟ์ไลฟ์สด
ไลฟ์สดไลฟ์สดไหม
เอฟซีเยอะ
ไลฟ์สดไหม มาไลฟ์สดให้นี่บอกนี่อาจารย์มาช่วยแนะนำหน่อยเออขอสักไลฟ์
จุดไลฟ์ ไม่มีโดนบล็อกถ้าไม่บล็อกหนูจะไลฟ์อาจารย์แกตั้งแต่รอบเช้าแล้ว
โอ้โห โดน
เพราะอะไรวันโดนบล็อก
ยังไม่ โดนโดนบล็อกเลยต้องบอกล่วงหน้านะ จะได้แต่งตัวหล่อๆ
อ๋อเหรอคะอาจารย์หล่ออยู่แล้ว
นะเพราะฉะนั้นเองอันนี้คือเคสหนึ่งเอาสองสองอย่างนะเท่ากับผลิตภัณฑ์สองสามตัวนะ สองตัวนะสองตัวนะ แล้วเดี๋ยวผมถ้าเกิดหาที่ออกแบบไม่ได้เดี๋ยวผมช่วยดูให้ ตัวนี้กับตัวนี้นะมีเดิมอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ไปนั่งคิดก่อน ตัวนี้คิดก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราก็ไปนั่งดู
ยกเว้น ยกเว้นพี่นิดบอกว่าถ้าซองฟอยล์มันแพงจะสติกเกอร์ติดก็เอาสติกเกอร์ติด ได้ แต่ว่าขอเป็นซองซิป ไอ้ไม่ใช่ซองซิปเนี่ยใช้ชิงเอา
ก็คือเหมือนกับเป็นซีน
ซีนเอาแล้วก็ใส่สติ๊กวงกลม
ซีนธรรมดา
ใช่ไหมก็คือเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ยังไงก็ได้
ฮะ แววแววแววเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ search ดูทีหลังก็ได้
อ่ะแล้วก็วงสี่เหลี่ยมนะแล้วแต่ตรงเนี้ยยังไงก็ติดอย่างนี้แต่ว่าไอ้นั่นใส่เนาะอันนี้ไม่ยากละเพราะนี่มีอยู่แล้วถูกไหมครับ
ซองสกรีน
ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
อันนี้ อันนี้เพราะว่าเราเราก็สั่งมา
มันต้องติ๊กวันเดือนปีปีที่ผลิตและหมดอายุ
ใช่วันเดือนปีผลิตวันหมดอายุนี่จะต้องใส่ในนี้ไงตรง
มันก็อาจารย์
ยกเว้นอย.
ที่สติ๊กสติ๊กเกอร์
ไม่มีตอนนี้อย. ไม่มี แต่อย.ไม่มีไม่เป็นไรใส่ไปก่อนบอกรอดำเนินการไม่เป็นไรแล้วก็รีบ โอ อี เอ็ม ไม่เป็นไรคือตอนนี้เราเอ่ออย.ชิงเอาไว้ แบงค์ไว้ก็คือว่างไว้
เพราะที่คุยกับเพื่อนละมันจะทำให้คือผลิตที่เขาแต่จำหน่ายที่เราเราคุยกันได้แล้ว
ใช่ ว่างไว้หรือจะเอาอย.เข้ามาเลยก็ได้ก็คือขอเขา
อยู่ที่ หมายเลขจะแจ้งอย.เข้าไปเลย
เออของเขาเลยก็
ที่ที่ที่คุยกันนะคะหนูจะให้เขาทำให้หนูสองตัว
เออ ให้เขาทำเลยก็ได้ให้เขาทำเลยแล้วก็เอามาใส่ก่อนได้ ไม่นาน
ก็ยืมยืมของเขามาก่อนได้พอตอนเนี้ย นางติดงานอยู่ที่กรุงเทพอยู่
จัดการจัดการเลยรีบๆถึงนะ
รีบๆชื่อเพราะไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยมันมีลงอยหรือยัง
เพราะฉะนั้นพอได้อย. แล้วผมจะได้ผลิตตรงนี้เพราะพอไปผลิตตรงนี้ก็ใส่เข้าไปเลยไง มันจะง่ายอ่ะลองไปคำนวณดูนะช้าไม่ช้าถ้าจะให้ผมช่วยก็บอกในเรื่องสติกเกอร์ นะแต่ถ้ามีที่ก็เอาเลยเต็มที่
ที่ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าอย.เนี่ยหมายเลขอย.หนูให้เพื่อนหนูช่วยได้
อ่ะแล้วแล้ว อ่ะลองดูครับเดือนเดียวไม่เกินรอในเมื่ออดทนมาได้ก็อดทนอีกนิดนึง เดือนหนึ่งจะกลัวอะไรล่ะ
เรายื่นเอกสาร
อ่านะ เพราะฉะนั้น
เรา
ไม่งงนะสองตัวแล้วนะโอเคนะ ผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วการตลาดทำยังไง ผมเชื่อว่าตรงนี้ลงมินิมาร์ทได้ทุกโลทุกร้าน มินิมาร์ทสมมติว่าเราทำตรงนี้มานะ ใส่เข้าไป ปุ๊บปุ๊บ ขายเป็นแพ็คนี่แหละแปดสิบ ส่งแปดสิบ ถูกไหมครับ ถูกเคพูดถูกไหม ส่งแปดสิบเพราะต้นทุนแปดบาทเพื่อให้เขาขายยี่สิบไม่เพื่อให้เขาขายสิบ ส่งร้านค้าปลีกเพราะเราสมมติว่าเราทำเสมอในรถนะในรถก่อนนะเนี่ยเอารถเก๋งไปส่งได้เลย มินิมาร์ทเนี่ยตรงนี้ได้เลยเนี่ย กินให้หมดวังแก้วเนี่ย
ที่เราคุยกันว่าแปดสิบใส่ไปกี่ซอง
สิบไง
สิบซอง
สิบซองเรากวาดให้หมดเลยครับตั้งแต่วังเหนือมาเนี่ย